สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดฟอลนะครับ หรือว่าเพิ่มยอดผู้ติดตามของแพลตฟอร์ม tiktok นั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจเพิ่มยอดผู้ติดตาม เพิ่มการถูกใจนะครับ หรือว่าเพิ่มยอดวิวนะครับ คลิปวิดีโอของ TikTok นั้นนะครับ หากก็สามารถทำตามผมกันได้เลยอย่างแรกเลยนะให้ทุกคนนะครับไปที่ Google ก่อนนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับว่า kmm-th นะครับ Enter ไปได้เลยนะครับก็เว็บไซต์อยู่แรกนะครับให้กดคลิกเข้าไปได้เลย ตัวนี้นะครับชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านนะครับ ถ้าใครมีแล้วนะครับให้ทำการกรอกได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีสมัครสมาชิกอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับทั้ง 4 อย่างนี้นะ อีเมลสามารถมั่วได้เลยนะครับ ก็จะเป็นนามสกุลของตระกูลอีเมลนะครับไม่ว่าจะเป็น Hotmail Gmail นะครับ ก็ได้หมดเลย ชื่อผู้ใช้ก็มั่วได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็จำไว้ด้วยนะครับ เพื่อทำการล็อกอินเนาะแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ พอสมัครกันแล้วนะครับ ก็ลงชื่อก็ใช้กันเลยนะครับ และนี่คือหน้าตาเว็บไซต์ KMM นะครับ ให้ทุกคนนะครับมาที่หมวดหมู่กัน หมวดหมู่นะครับ ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นอยู่นะทุกคนก็จะเป็นโปรโมชั่นเดือน 6.6 นะครับ สิ้นสุดวันที่ 8 มิถุนายนนี้นะครับ ก็มีเวลาแค่ 2 วันเองนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับมาใช้บริการโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ ก็ราคาตรงบริการนั้นนะครับ ก็จะถูกลงเอามากๆเลยนะครับ แทบจะหั่นกันเลยครึ่งราคาเนาะ ก็มาใช้บริการกันนะครับแบบนี้ ส่วนใครนะครับที่มาใช้บริการแพลตฟอร์มที่ไม่ใช่ตัวโปรโมชั่นนะครับ ก็เลื่อนดูได้เลยนะครับในหัวข้อหมวดหมู่นะครับเขาจะมีครบเลยแล้วก็ส่วนแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ เพิ่มเติมก็จะอยู่ด้านล่างเนาะก็ให้ทุกคนทำการเลื่อนดูได้เลยนะครับ ด้านล่าง ส่วนใครที่จะมาเจาะจงนะครับแพลตฟอร์มไหนๆแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับคลิกไปที่ด้านบนได้เลยนะครับ แต่ละแพลตฟอร์มเนาะก็จะมี Facebook Instagram TikTok YouTube นะครับ Telegram แล้วก็ Twitter นั่นเองก็กดคลิกไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกไปตรงที่ TikTok นะครับ แล้วดูหัวข้อหมวดหมู่กันหมวดหมู่นะครับ ก็จะเป็น TikTok ล้วนเลยนั่นเองนะครับ จะเป็นผู้ติดตามเพิ่มยอดวิวหัวใจอะไรต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในนี้ ผมก็จะเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะครับ แล้วดูตรงบริการนะครับ สามารถเลือกได้เลยว่าต้องการตัวไหนนะ เขาจะมีอันตัวที่เขาแนะนำคุณภาพดีที่สุดนะครับ แล้วก็แบบรับประกันนะครับ อันไม่รับประกันตรงนี้นะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับ ถ้ายอดไม่ครบเขาก็จะไม่รับประกันตรงยอดให้นั่นเองนะครับ อย่าไปใช้นะครับตัวนี้เนาะ แล้วก็หาดูตัวดีๆนะครับ เลือกมาทั้งทีแล้วก็เลือกดูตัวดีๆกันไปเลยผมจะเอาอันที่เขาแนะนำไปละกันนะครับ ถ้าพอหมายเหตุขึ้นมาให้ทุกคนนะครับทำการอ่านช่องนี้กันก่อนนะครับพออ่านแล้วนะครับจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์โปรไฟล์เรานั่นเองนะครับ คัดลอกไประวางได้เลยนะครับ เจอหัวข้อปฏิมากันต่อนะครับ อันนี้ก็คือยอดผู้ติดตามเนาะว่าเราต้องการผู้ติดตามเท่าไหร่นะครับขั้นต่ำของทางเว็บไซต์นะครับจะให้อยู่ที่100นะครับ สูงสุดก็1 ล้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปั๊มไป100เดียวนะครับ พอค่าบริการขึ้นมาให้ทุกคนนะครับกดสั่งซื้อไปเลย ระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ ทุกคนก็ระบบใช้งานง่ายนะครับ ก็เราไม่ยากเลยนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ก็มาใช้บริการตรงตัวโปรโมชั่นกันได้นะราคามันก็จะถูกลงนั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่ผมทำคลิปนี้นะครับ มันก็จะแพงหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดผู้ติดตามเดิมก่อนนะครับ เป็น 417 นะครับของผู้ติดตามนะครับ ระหว่างทำการรอการขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ อยู่ตรงนี้เลย รหัสออเดอร์ตัวนี้นะครับ สามารถเอาไปแจ้งแอดมินได้นะครับ ก็ถ้ายอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเกี่ยวกับยอดก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยเนาะ เลขออเดอร์ตัวนี้ก็ไปแล้วก็แจ้งเขาเลยนะครับ มีหัวข้อลิงก์บอกนะครับ มีปริมาณบริการบอกเราด้วยนะครับ ในหัวข้อนี้หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ 5 ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน QR Code นะครับอั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับถ้าใครนะครับสนใจและก็สะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับเราก็จะมีแบบเป็นสแกนแนบสลิปนะครับ ทุกธนาคารเนาะเราสามารถเอาสลิปนะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลยหรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับคำแนะนำตรงกลางเนาะในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับแล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็นตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับ ที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์ เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะแล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะ แล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลยแล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับอยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่าอยากให้แอดมินเร่งไวๆเลยก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะ สามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรง ก็จะ 24 ชั่วโมงนะครับ เขาจะบริการ 24 ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับทางไลน์เนาะแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะ ลิงก์ของเรานะครับก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเรานี่แหละส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 5% นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ ก็หมดแล้วนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นมา 520 แล้วนะครับ ก็มีแถมกันมากมายเลยนะก็เขาแถมมาให้ด้วยแบบนี้นะครับ ก็ดีมากเลยนะครับสำหรับ TikTok ของเราเองถ้าใครนะสนใจได้เพิ่มยอดผู้ติดตามเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะครับ ก็ลองมาใช้บริการที่เว็บไซต์นี้ดูนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ